ใส่ไข่ไปแล้ว
ขายให้เรากินอ่ะยิ่งตามร้านตลาดนั้นยิ่งไม่น่าซื้อกินเลยเคี่ยวน้ำน้ำก็อยู่น้ำเก่าแหละไม่เปลี่ยนนะ ก็เติมน้ำกันไปเรื่อยใส่ของไปเติมไปเรื่อยไม่สู้สดๆไม่ได้
การทำพะโล้ใส่หัวหมูนะครับ ก็คือประกอบไปด้วยไข่ ไข่ไก่นะเอาไปต้มต้มแล้วแกะเปลือกออก นะครับอันที่สองก็หัวหมู เรามาสับเป็นชิ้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 นแล้วก็ อันที่สามก็หัวไชเท้าอันสี่ก็ กะหล่ำปี แล้วก็ ซีอิ๊วขาวผงชูรสรสดี จากนั้นก็ประกอบด้วยเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศผสมเครื่องพะโล้ นะครับ
เครื่องพะโล้นั่นแหละมาคั่ว
อืม แล้วก็เอามาคั่วให้มันหอมมีรสหอม อันหลังจากนั้นก็เราก็ เคี่ยวน้ำตาลนะครับน้ำตาลมะมะพร้าวก็ได้น้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำตาลโตนดก็ได้ นะครับ หรือน้ำตาลจากก็ได้นะครับ ถ้าน้ำตาลมะพร้าวนี่จะหวาน น้ำตาลปี๊บไอ้น้ำตาล น้ำตาลโตนดก็หวาน แต่จะน้อยน้อยกว่าน้ำตาลมะพร้าว ส่วนน้ำตาลจากนี่จะออกรสเปรี้ยวๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาเครื่องเทศ เครื่องเทศกับไอ้ เครื่องพะโล้มาห่อ ห่อแล้วก็ใส่ลงไปใน ต้มน้ำในหม้อนะครับ ให้เดือด หลังจากนั้นเราก็ใช้กรรมวิธีในการทำ
ซ้อนทิ้งหมดไอ้ พวกมันพวกอะไรอย่าให้เหลือ
เพราะว่าพวกมันพวกอะไรนี้เมื่อน้ำเดือดแล้วเราจะเห็นว่ามันจะลอยฟองอยู่
มันจะลอย
แล้วก็ช้อนทิ้งให้หมด นะครับ
น้ำจะได้ไม่ขุ่น
น้ำจะได้ไม่ขุ่น ถ้าเป็นพะโล้ขาหมูนี่ก็ต้องเอาขาหมูมาทอด ให้กรอบนะครับแล้วถึงจะไปทำ แต่ถ้าเป็นไอ หัวหมูนี่เราถือว่าต้มมาสุกแล้ว แล้วก็มา ใช้วิธีการทำ ตามกรรมวิธีที่เรา เคล็ดลับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างการที่เราใส่หัวไชเท้ากับ กะหล่ำปีนี่เพราะว่าต้องการให้น้ำมันใส เราไม่ต้องการให้น้ำมันขุ่น นะฮะ และหลังจากนั้นล่ะพอเสร็จสับ ก็ อ๋อไอ้ไอ้ ก่อนการที่เราต้มน้ำครั้งแรกเราก็จะใส่ ใส่เครื่องใส่เครื่องเทศแล้วก็ใส่ เครื่องเทศกับไอ้ เครื่องพะโล้แล้วก็ที่เอามาห่อแล้วก็ตามด้วย รากผักชี ใส่ต้มพร้อมกันไป แล้วก็น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้ก็ใส่เข้าไปนะครับ รอให้มันเดือดเดือดเสร็จแล้วเราค่อยๆใส่ทีละ ใส่ทีละอย่างทีละอย่างตามที่ได้เรียนมาแต่ต้น
ถ้าจะ ถ้าจะเอาน้ำน้ำข้นแล้วเราเคี่ยวไปเรื่อยเลย เคี่ยว
ถ้าเราไม่เอาน้ำใสเราน้ำข้นก็ต้องเคี่ยวจนกระทั่งน้ำมันงวดลงนะ งวดลงจนจนเกือบแห้งเลยนะ
เหมือนตุ๋นอ่ะ
อืม
ไข่ ถ้าฟอนออกได้มันจะใส สะอาด น่ากิน น้ำมันทั้งนั้นลอยอยู่ นี่
หม้อนี่ขายได้ประมาณพันหนึ่ง ถ้าถุงละห้าสิบบาทนะ สิบถุงก็ห้าร้อยยี่สิบถุงได้ไหม ก็ ก็ไข่มันก็ต้องสิบบอกสิบกว่าใบอ่ะ
น้ำจะสวยเห็นไหมเนี่ยสวยขึ้นสวยขึ้น
อืม
เหมือนต้มเค็มอะน้ำเหมือนต้มเค็มอะถ้าเราเคี่ยวไปเนี่ยอย่าไปเติมนะถ้าเราจะเอาแบบ แบบเหมือนตุ๋นเลย
อืม
เราก็อุ่นไปเลยอย่าไปเติมอะไรอีก
อืม
รสชาติมันพอดีแล้ว
อันนี้เรียบร้อยเลยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
และไอ้นู่นเราไม่ใส่เหรอ
ใส่สิเดี๋ยว ใส่โปะลงไปแล้วก็พริกไทยโรยสักหน่อย ไทยโรยหน้าด้วย
นั่นแหละจะจะถ่ายขั้นตอนนั้นแหละ อันนี้มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนี่
ยังยังเพราะว่ามัน หมูยังใช้ไม่ได้ รอเวลาอยู่ ทำสดมัน อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
หืม
อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
เนี่ยเหมือนต้มเค็มอ่ะ เชี่ยวลองชิมเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เหมือนต้มเค็มอ่ะ
ไข่พะโล้นะครับไข่พะโล้หัวหมูนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอานั่น เดี๋ยวจะเอาผักชีใส่ดูแล้วก็ถ่ายจะได้จบ
มิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวและมิสเตอร์ถาออนทัวร์ขอขอบคุณที่ท่านติดตาม
เดี๋ยวเรา ใส่
รายการการทำอาหาร
ใส่
นะครับ ในวันนี้แล้วก็เอาพริกไทยโรยหน้า
พริกไทยโรย จะได้หอม
จะได้หอมขึ้น โอ้หอมจริงๆด้วย
ก็เดี๋ยวผักชี ชีใส่ดู ก็ปล่อยไฟอ่อน
ปล่อยไฟอ่อนไฟอ่อนนะ ไฟอ่อนๆแล้วก็ใส่ผักชีลงไป อ่าใส่ไปทั้งต้นเลย
เดี๋ยวเรา
ก็เป็นอันว่าการต้ม ไข่พะโล้กับหัวหมูก็เป็นอันเสร็จพิธีเสร็จเรียบร้อย ครับมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวและมิสเตอร์ถาออนทัวร์ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสหน้าก็เดี๋ยวจะทำ อาหารดีๆมาให้ท่านได้รับชมและ นำไปจำหน่ายหาเป็นรายได้ ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ เราจะเห็นว่าการการทำอาหารของแต่ละ คนแต่ละ พื้นที่ย่อมจะไม่เหมือนกัน มีเทคนิคและวิธีการที่ไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้
ถูกเงินหน่อยอ่ะ
อันนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณ
ถูกเงินด้วยบอกเขาเนี่ยทำเนี้ย
ผู้สาธิตแล้วก็ ทุกๆคนที่ติดตามรายการนะครับ ขอบคุณครับ